สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อ้อมอยู่ที่ร้าน Nua Lao Thai เจ็ดหกแปด George Street Sydney นะคะ วันนี้พี่อ้อมจะมาชวนกินนี่ค่ะตำไหลบัวนะคะ เป็นตำไทยไหลบัวนะคะปูม้าค่ะ ขออนุญาตใช้มือนะคะนี่ ปูม้าสดๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ชิมไหลบัวก่อน อืม อืม อืม
I'm back. God, that's
อืม อร่อย อืม แวะมานะคะ ที่ร้าน Nua Lao Thai เจ็ดหกแปด George Street Sydney นะคะ ปูม้าไหลบัวนะคะ ยี่สิบห้าเหรียญเก้าสิบค่ะ แวะมานะคะขอบคุณค่ะ